Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
สวยไหม
จวด เอาไว้ว่าจวด
เจือดเจือดเจือด
บ่ทันละจวด
กูเดียวตายก่อนอย่าว่ากูนะ
อะไรวะ อะไรมันวะ
จัดมาเลยครับ พี่ไปลงใส่ลูกพี่
โอ้ บ่รู้ว่า อิหยังวะ
ปลาแดกเอ้ยปลาแดกอีกเด้
โดดจั่งซี้
ลงใส่นี่
บ่โดดแบบนี้วะ
โอ
แคมป์
้ยปลาแดกเอ้ยปลาแดกเอ้ย
เดินไป เอาลงนี่ดีกว่า
บ่เก่งนี่หว่า
ไอ้เหี้ย ติดมือกู เฮ้ยค่อยๆไปไล่ยิงมันย่านนี้มันค่อยๆเข้าไป มาพาเข้าไป
มีAK อยู่นี่
มากูเอง ได้ละ
เดี๋ยว
ของถนัดกูจน ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Marked a location.
ดันเข้าไป เอาเลยกูอะ
Marked a location.
เหี้ยมันเข้าก่อนกูอีก มาไหมเขา
แป๊บหนึ่ง
หมอบโกโจ้ยังไงนู่นนี่ มาไหม โอ้ บอทเด้อ
บอทมี M4 2กระบอกเลย
หมด
ไปแล้วจ้า
มา ดันอย่างเดียว
ไปจ้าไปจ้าไป
บนข้างบนมีข้างบนมี อยากแตกบ่ ปล่อยมันลงก่อนสินะ
อ้อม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 
เดี๋ยวปล่อยมันลงก่อน
น็อกหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่หม่องบันไดเนาะ
ไปดันดันดัน
หม่องบันไดหม่องนี้เนาะบันไดหม่องนี้ เนาะ
Marked a location.
น่ากลัวเอา ปีนหลายเลยวะ เฮ้ยแทงเห็นไหม แทงไหน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวปั๊มเลยปั๊มเลย
Watch out!
เอายิงบ่ถือกอะ แก้วแก้วแก้ว
บ้าเอ้ย
แก้วแก้วแก้ว ปั๊มปั๊มปั๊ม
Excellent work.
ลูกกูวัดกี่เมียงเอ้ย
สวยสวยสวย เอ๊ะ
มาแดก
ไม่
บ่มีเนาะ โอ้บักแขกดากมันยังอยู่ในวงบ่เด้
อยู่เลย
เอาเบิ่งดากเบิ่งดากเบิ่งดาก เก่งในสีเขียว เก่งในสีเขียว
ไม่อยากพลาด โอ้โอ้ตายตายตาย ตายตายโอ้ โอ้ตาย
ตาย
แย่อยู่
แย่อยู่ เพิ่นสิไปกับรูปดากรูปดากก็บ่ชวนเว้ย
ดูดาเขาโหดนะ
อยู่ไปกับ แจมพี่เก็ต
เสียงตีนมาเสียงตีนมาตีนมาเสียงตีนมา
โอ้สามตีนเลยวะ
Marked a location.
ในโกดังในโกดัง
โอ้โห
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
โอ้โห อยู่ในห้องหน่อยอยู่ในห้องหน่อยสไนอยู่ในห้องหน่อยสไนอยู่ในห้องหน่อย ห้องหน่อยนอกห้องหน่อยนอก
ระเบิดกูเบิดว่าเขา มีแต่ไฟวะ
ไปปั๊มกันแล้ว
เอาไฟไปแดกพ่อ ชาร์จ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 
ชาติใส่
ชาร์จโกดัง ไว้
ตายเบิด
เบิดบ่ เดี๋ยว
เทิงเขา
ไปแล้วกู
ข้อยไปบ้านเด้อ
มันก็ต้องเป็นซั่นแหละ ยิงกันอยู่วะ
เอาเด้สิเข้าบ้านวะ
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนี่ ขึ้นเขาเอ้ยเขามันสิถือท้ายเลยไหม หรือว่าจั่งใด
จังหวะนี่
ว่าหมอบไปเห็นนี่ก่อนเห็นนี่ก่อนเห็นนี่ก่อน เห็นหน้านี่เห็นหน้านี่ เดี๋ยวกูไปเก็บของเลยไอ้สัตว์เอ้ย
สิเอาหยัง เอาน้ำบ่ โอ้หมวกสามแตกเลยว่ะ มันต้อง
ปสามกูแล้ว บักแขกคู่ดากสิตายแล้ว
เรียบร้อย
เหลือ13ตัว อย่าหลังเขาวะเขา
หลังเขาฟังได้
นี่ก็ได้บ่ยัง
เรียบร้อย
เหลือเก้า
มันตีนมาข้างหน้าตีนมาข้างหน้า
ฮะ จักตัว ซ้ำบ่
มาอีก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  ระเบิด
เดี๋ยว
แม่งเอ้ยขึ้นไป
ใจเย็นใจเย็นดิ เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา อ้อมไก่วะอ้อมไก่มันอ้อมไก่ คิดว่ามันเป็นไผ
อ่า
คิดว่ามันเป็นไผ
โอ้โหวง
เหลือหกว่ะ
หมวกเข้าจะเอาเต็ม
ขอน้ำมาเลย
เปลี่ยนหมวกมากันนี่กันเปลี่ยนหมวกมากันนี่กัน6ตัว
เข้ายากแล้วว่ะ เหลือสี่หนึ่ง ว่าเหลือมันน่ะล่ะหมดอะ เขา
งัดติเหรอ
ไปแล้ว งานจังได๋เข้าบ่ได้ เข้ายาก
โอ้ เห็นฟังได้เอาวะ
ความซ้ายปะ ซ้ายดีกว่านะ เดินตรงนี่แหละ
ใช่ ตรงนี้ละมันอยู่ในวง
เฮ้ยมีตัวนี่นี่
Marked a location.
ก้อนหินปะ
ต้นไม้ต้นไม้ น็อกน็อก ไว้
แต่ตอนนี้ยิงคือตายไปแล้ว
บ่ตายบ่ตายมันน็อกดิ
เฮ้ย
เฮ้ย อีเหี้ย เฮ้ย
เอา
จากไสอ่ะเก็บเสียงว่ะ หน้ามึงอ่ะเขา
เออ
น่าจะประมาณอยู่บ้านน่ะอยู่บ้านอยู่บ้าน
วออยู่เขา
เขาบ่ มาทำไมมาทำไม
เอาอยู่นอกวง ข้านมาข้านมา
สิบ่ทันแล้ว โอ้โหอีดอก
ตีหนึ่ง
ที่นั่นนี่ได้สามตัว
กันนั่นล่ะ3ตัวตีเขานั่นล่ะ ใกล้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 
เดี๋ยว ความยาอยู่
ก้อนหินข้างหน้านี่
ตรงไหนตรงไหน มีเน็ตอยู่มีเน็ตอยู่
มันแล่นไปข้างหน้าแล้ววะ น่าจะแล่นเข้าบ้านวะ
เอา
สวย สวยคน
ตัวนึงอยู่นี่นะตัวนึงอยู่นี่
Marked a location.
ตัวนึงอยู่นี่ ตัวนึงอยู่หมองมากอะอยู่หมองมากเลยก่อนหินหมองมาก ฟังนั่นแหละฟังนั่นแหละเออฟัง22240อ่ะ
ปั่นเลยป่ะ
เอาหินก้อนนั้นหินก้อนนั้นหินก้อนที่กูตายอ่ะ เออนั่นแหละนี่หินตรง285ระเบิดอยู่ เดี๋ยว
แล้ว
เหี้ยหมอกลงกูก็เห็นระเบิด